Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Jib Bird Search For นะคะ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะคะ Accessory สำหรับใช้ใน iPad นะคะ เพราะว่าเพิ่งถอย iPad มาใหม่นะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเลือกเป็นธีมนะคะ สีชมพูนะคะทุกคน วันนี้ iPad ของเรา เริ่มที่น้อง iPad ของเรานะคะ อันนี้นะคะก็ซื้อเป็น iPad Pro นะคะ 2021 นะคะ เป็นแบบ 11 นิ้วนะคะทุกคน
ก็จะไว้สำหรับพกพานะคะ ติดตัวไปนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ 12.9 เพราะว่าไปจับดูแล้วมันหนักมากนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ
ก็ เปิดมานี่ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นแบบว่า wallpaper นะคะ ให้แบบว่าเข้ากับ ตัว iPad case นะคะ ที่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น Apple Pencil นะคะทุกคน ตัวนี้ก็ใช้เป็น สีชมพูเหมือนกันนะคะ ให้แมทกับตัวเคสนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาน้องออกมาก่อน โอเค ปากหลุด <laughs> ตัวนี้นะคะ นี่ สีอันเดียวกันเลย นี่คิดเองนะทุกคน <laughs> ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือซื้อปอก มาเพิ่มนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ เดี๋ยว พวกราคาแล้วก็ลิงก์ที่ซื้อนะคะ เดี๋ยวแนบไว้ใต้คลิปนะคะทุกคน ตัวนี้ Apple Pencil 2
นะคะอุ้ยหัวหลุด แล้วก็จริงๆตอนเราใช้เราก็ไม่ค่อยได้ใส่หัวตอนใช้นะทุกคนนี้แบบใส่ให้มันกันแบบตอนที่เราเก็บไว้ในเคสเฉยๆนะคะ ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้ ก็คือจะเป็น กระเป๋าใส่น้อง iPad อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า มันจะได้ช่วยป้องกันน้องอีกทางหนึ่งนะคะ เป็นคนแบบว่าไม่ได้ทนุถนอม หรือว่าซุ่มซ่ามว่างั้นเถอะนะคะ ก็จะอาจจะทำร่วงได้นะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มาไว้พกใส่กระเป๋าอีกที หรือว่าถืออีกทีตรงนี้มันก็จะสะดวกกว่านะคะ จะมีซิปอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบบุแบบนี้นะคะ น้องกันกระแทกได้ดีนะคะ ทุกคนไม่ได้มีช่องอะไร เพิ่มเติมนะคะ มีแค่ช่องเดียวนะคะ เวลาใส่ก็จะแบบพอดี นะคะใส่ เรียบร้อยเราก็จะช่วยแบบ ปกป้องน้องได้อีกทางหนึ่ง นะคะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นคีย์บอร์ดนะคะ ก็จะเป็น แบบกลมๆแบบนี้นะคะ เราก็ชอบฟังเสียงอะเสียงมันเหมือนแบบมันน่ารักอะทุกคน ตัวนี้นะคะ ก็ซื้อของยี่ห้อmofii เหรอคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะทุกคน ตัวนี้ก็คือเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ซื้อมาพร้อมกับเมาส์นะคะ ยี่ห้อเดียวกันนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะใช้เป็นฐานนะคะ ถ้า ตัวคีย์บอร์ดก็จะใช้ เขาก็จะมีแถมฐานมาให้นะคะ ตัวนี้ก็เอาออกมาเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ก็เลยไม่อยากเก็บฐานเอาไว้ข้างในนะคะ ให้ฐานทั้งใช้ทั้งตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวเมาส์นะคะ อุ้ยกระแทก แต่ว่าถ้าจะใช้นะคะ ก็ต้องมีตัวเชื่อมนะคะทุกคน ตัวนี้เราต้องไปซื้อ มาเพิ่มนะคะ ตัวนี้ เสียบที่ตัว iPad ของเรานะคะ แล้วก็เชื่อม เป็นแบบว่าถึงเชื่อมเป็นบลูทูธได้นะคะ อันนี้ก็ซื้อใน Shopee นะคะทุกคน ทุกคนไม่ต้องซื้อยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่เราเห็นอันนี้มันสีชมพูอะทุกคน มันดูเข้ากับตัวเครื่องนะคะ ดูเข้ากับน้อง ก็เลยซื้อมา แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นแท่นวาง โทรศัพท์นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว iPad ก็ได้นะคะ ที่ซื้อเพราะว่ามันเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มันก็เข้ากับตัว accessory ของเรานะคะ ตัวนี้ แล้วมันก็แบบแข็งแรงทนด้วยทุกคน มันแบบ มันไม่ใช่พลาสติกอะค่ะ หรือมันเรียกว่าอะไรอะ คือมันดูแบบ มันดูแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ แล้วตรงนี้ก็ ดูแบบ ทนทานอยู่นะทุกคน เดี๋ยวลองเอา iPad ไปวาง แทแดนนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้ถอดเคสเลยนะคะทุกคน ก็คือ ไม่ได้ถอดเคสนะคะ ก็คือวางแบบนี้ไปเลย นี่เราก็จะใช้ ตัวนี้ นะคะ อันนี้เราก็ตัวนี้เราก็จะแบบเสียบเพิ่มเข้าไป น้องเข้าไปตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้เชื่อมนะคะทุกคน เพราะว่าฐานยังไม่ได้ใส่ <laughs> ก็ใช้ก็เนี่ยมีความน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้นะคะ ก็ทำให้รู้สึกอยากทำงานเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็อันนี้คลิปนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็แค่มา ตัว unbox accessory ของเราเฉยๆนะคะ ตัว iPad ก็คงไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าก็มีคนรีวิวไว้เยอะอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็เมนไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย